สวัสดีค่ะวันนี้ยายจ๋าก็มายืนอยู่หน้าโรงเรียนนะคะ รอรับเด็กๆเด็กๆเดี๋ยวข้ามมา คอยดูวันนี้ฝรั่งน้อยจะดีใจไหม เพราะว่าแม่ไม่ค่อยได้มารับนะคะนานทีปีหน นี่เขาจะออกด้านข้างนะคะสำหรับจักรยานเนาะ ฝนตกแฉะๆเลยพี่น้องคะ จักรยานฝรั่งน้อยน่าจะไปได้เลยเนาะยาดาต้องเดินกับยายนะคะ พูดถึงอากาศหนาวๆเนาะนี่คือการที่เด็กที่นี่แข็งแรงแล้วก็ทรหดอดทนนะคะเขาก็สู้ไปตามภาษาเนาะชีวิตฝรั่งน้อยก็ลุยๆแบบนี้เดินแบบนี้ตั้งแต่ป.1 ยันโตแต่ก่อนก็จะมีปู่นะคะที่เป็นคนเดินมารับมาส่งเนาะ ตอนนี้เขาโตขึ้นตั้งแต่ปู่ไม่อยู่ยายจ๋าก็ฝึกให้เขา มาเองและเขาก็ดูแลยาดาได้เนาะ เขาโตแล้วนะคะป.6 แล้วปีนี้ เด็กๆเริ่มทยอยออก ยังมองหายาดายังไม่เจอนะคะมองหาก่อน โอ้ มาม่าไปโรงพยาบาลลูกคานาเลสยาดาสุดอินซิกันฮัส
Ah, waarom?
Is a baby.
Baby komt eruit.
อะยอ
En
อะไรก็
Waar is Mike dan?
พี่ไม้โอ๊กอินซิกันฮัสเจอแล้วสวัสดีค่ะยาดา อะไรก็
Baby komt eruit.
ยะเบนานกนี่ยา
Ja, je kleine broer is bijna eruit. Kijk eens tegen
มาเจอแล้วนะคะ ไปเลย
Moet ik al helpen?
อย่าฝรั่งน้อยฝรั่งน้อยไปก่อนได้เลยเดี๋ยวยายเดินตาม ยาดาโอเคฝรั่งน้อยไปแล้วนะคะพี่น้องขา โอเค ยาดาทำไมบอกหมาม่าไม่พร้อมจะคลอดอ่ะ
ไม่รู้มาแม่
มันยังไม่ถึงวันเลย น้องมันเจ็บอยากออกก่อน
วันร้อนแล้ว
โอ้ยอยากออกแล้ว เฮ้ยมันร้อนแล้วอยากออกมาข้างนอกใช่ไหม โอ้โหพี่ยาดาจะเป็นพี่ พี่ยาดาจะเป็นพี่อีกแล้วน้องจะออกมาอีกแล้วนะคะ ฮะ
ป้อนนม
พี่ยาดาจะป้อนนมรอก่อนลูกรอรถก่อน พี่ยาดาเอาสเต็ปมาฝรั่งน้อยไปแล้วนะคะ เพราะว่าจักรยานอยู่ที่บ้าน ของยายเนาะ วันนี้ยายดานอนกับยายนะลูก ย่ามาม่าอยู่โรงพยาบาล กับป๊าป๊าอยู่ นะป๊าอยู่ไปนอนเฝ้าอยู่นู่นน่ะ ไหนมองหน้าหน่อยดิหนาวไหม หนาวไหมหนาวไหม <laughs> ป่ะตั้งใจลูกเดินหิวเดี๋ยวฝรั่งน้อยกินก่อน <laughs> อากาศหนาวหนาวมันก็ทรมานนิดนึงนะคะภาษาเด็กๆแต่เขาก็แข็งแรงเนาะ ช่วงอากาศช่วงนี้อะไรเดินเร็วๆเดินไม่ว่าเอาก่อนเลย ช่วงอากาศช่วงนี้ก็เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวปีหน้า ยาดานี่ยิ่งจะหนัก เพราะปีหน้านี่จะไม่มีใคร นะคะยาดาต้องมาโรงเรียนเอง แต่ยาดาก็เก่งนะคะฝึกกันไปเนาะ ว่ากันไปตามสถานการณ์
ไปโรงเรียนอื่น
ใช่ ฝรั่งน้อยเขาจะไปโรงเรียนมินิบาร์ก็คือขึ้นรถเมล์ไปในเมืองนะคะ มาถึงแล้วพี่น้องคะมาถึงก็หิวหิวเลย ยาดามาถึงที่หลังฝรั่งจานที่สอง หิวมาก เหนื่อยมากถูกใจ ผ่านไป1 วัน กลับมาถึงบ้านแล้ว ผ่านพ้นไปนะคะวันนี้ยาดาก็มานอนกับยายเนาะ เพราะว่ามาม่าไปคลอดลูกยังเงียบอยู่เลยไม่รู้คลอดหรือยังเห็นบอกว่าเปิด5 เซนแล้ว <laughs> โอเคนะคะคลิปนี้บรรยากาศผ่านพ้นไปได้ เด็กๆถึงบ้านดูสายฝนสายลม หนาวหนาว ออกไปก็ได้สดชื่นอยู่นะ ใส่เสื้อใหญ่ห่อมากก็เหงื่อแตกเลยนะคะตัวนี้อุ่นเลย <laughs> เสื้อผ้าที่นี่ก็แก้หนาวได้เนาะ ไปแล้วจ้าเอาบรรยากาศไปรับหลานเดินตากฝนมาฝาก